สำหรับเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทวิตนี้กันก่อนนะครับนะก็ถือว่าช่วงนี้ Gold Silver ค่อนข้างฮอตนะครับนะก็เหลือแต่ คนนี้นะครับนะเหลือแต่คนคนนี้คนดีของเรานะครับนั่นก็คือ Bitcoin มาได้แล้วหรือยังนะครับนะก็ต้องรอดูนะแต่ตอนนี้ Commodity ดูเหมือนว่ากำลังจะคึกคักขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะพูดตามตรงนะครับแต่ถ้าเราดูนะครับนะในขณะนี้มีอีเวนต์ใหญ่นะครับวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับนะที่ทางคาซานที่รัสเซียนะครับในการประชุมเพื่อนๆของ บริก ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบหกแล้วนะครับจัดที่ทางรัสเซียนะครับนะไม่รู้ว่างานนี้จะมีอะไรดีๆออกมาหรือไม่อันนี้ก็ต้องจับจ้องนะครับแต่เห็นมีข่าวออกมานะครับนะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับนะก็ได้พูดถึงในเรื่องของสงครามรัสเซีย ยูเครนนะครับนะเราก็ขอให้มีการยุติลงนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะมีความคลี่คลายอะไรบ้างหรือไม่สำหรับในเรื่องของ ยูเครนรัสเซียที่มีมานานมากๆแล้วในตอนตอนนี้นะครับก็เลยได้ส่งผลให้ Gold Silver Pump นะไม่รู้ว่าทำไม มีเรื่องดีเกี่ยวกับสงครามทำไม Gold Silver Pump หรือกำลังจะมีอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าผมก็คงจะตอบไม่ได้นะครับยังไงจ้องจ้องกันที่ดีแล้วกันแต่ถ้าเราดูเนาะตอนนี้ถือว่าทองคำนะครับนะพัมสูงกว่าตอนปี สองพันสิบเอ็ด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆโหใช้ได้เลยนะครับสำหรับทองคำแล้วก็ถ้าเราดูตอนนี้ Silver ต่ำกว่า high เดิมอยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ ไม่สนใจนะครับนะ Gold Silver ไม่สนใจสนใจ คนเดียวของเราคนนี้นะครับนะสนใจคนเดียวของเราคนนี้เรื่องจะไปดูที่ทางพอลทูโดโจนกันบ้างนะครับอีกหนึ่งนักลงทุนในตำนานแล้วกันผมว่าหลายๆคนที่เป็นนักเทรดรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนะโกถือว่าได้ออกมาพูดถึงแล้วก็ตอกย้ำ กับ Bitcoin นะครับสำหรับเศรษฐีพันล้านคนนี้นะครับนะก็ยัง long Bitcoin long ทองคำอยู่ในตอนตอนนี้นะครับนะก็ถ้าเราดูนะครับนะและได้ว่าพอลทูโดโจนเนี่ย ชอบ Bitcoin มาตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผมว่าน่าจะเป็น billionaire แรกๆเลยแล้วกันนะที่ออกมาพูดถึง Bitcoin แบบตรงๆเลยนะครับนะว่าแบบเก็บ Bitcoin ไว้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือตอนก่อน bull run รอบที่แล้วซะอีกนะเพื่อนๆอ่ะก็พัมขึ้นไปนะครับนะเลยด้วยว่าพอทูโดโจนี่ออกมาพูดถึงอะไรพัมมานั้นนะครับนะรอบนี้ออกมาบอกอีกแล้วนะครับนะบอกว่า all road lead to inflation นะครับนะรู้ inflation เนี่ย ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับนะถนนทุกสายไปสู่ inflation นะครับซึ่งเขาก็เลย long gold long bitcoin นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าถ้า inflation มานะครับเงินของเราก็จะระเหยนั่นเองนะครับในเรื่องของเงินสดนะก็ถือว่าทองคำกับ bitcoin ก็จะทำหน้าที่ในการป้องเงินป้องกันเงินเฟ้อได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆผมไม่รู้ว่ามันกำลังจะมีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆเลยเดี๋ยวว่าตอนปี สองพันแปด ก็เกิดวิกฤตใหญ่แล้วถูกต้องไหม แต่ รอบนี้หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่า สองพันยี่สิบห้า นะครับนะ อาจจะมีอะไรตุ้มตามหรือเปล่าในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเพื่อนๆอืมก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะนะขอให้ไม่เกิดละกันแต่ถ้าเกิดเนี่ย ก็โอเคแหละตอนช่วงที่เกิดมันอาจจะเละจริงๆนะครับนะ แต่จริงๆ bear market ที่ผ่านมายังเละไม่พอหรอนะครับนะหรือจะมีเละกว่านี้อีก อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ถ้ามีวิกฤต inflation จริงๆอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าถ้าคุณ survive ได้กับวิกฤตถ้ามันเกิดขึ้นนะผมว่าอาจจะมีเศรษฐีหลายๆคนเกิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นเองทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ราคา บิตคอยน์กันบ้างนะครับตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ในขณะที่ผม record อยู่ในตอนตอนนี้นะครับใน time frame ใหญ่ๆ day สอง day ตอนนี้ก็จริงๆเบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเส้นกด bull flag หล่อๆมากเลยนะเพื่อนๆนะถ้าเราดูเนาะก็ถือว่า pattern แบบ bull flag แต่มันก็สวยเกินไปเล็กน้อยนะครับนะแต่ก็โอเคแหละนะครับนะสวยแหละนะฮะก็หลายๆคนก็ดูออกแหละนะว่ามันเป็น bull flag นะครับซึ่งตัวนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังย่อลงมา pull back อยู่หรือเปล่าเพื่อนๆก็ถ้า pull back แล้วไม่ทำ low ใหม่อย่างน้อยๆไม่หลุด ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วกันเอาแบบไม่หลุด ห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะอาจจะย่อลงมาลึกๆแล้วค่อยไปแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่ถ้าลงมาโซนนี้แล้วไปต่อก็ถือว่าเป็นการ pull back ที่ค่อนข้างสวยนะครับเพราะถ้าเราดูเนาะในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบ ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันก่อนที่จะพัมไปแรงๆนะก่อนที่จะพัมจาก เก้าพัน นะเพื่อนๆหรือว่า bull run รอบที่ผ่านมานั่นแหละ เก้าพัน ขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่น นะฮะ เก้าพัน รอบนี้เป็น เจ็ดหมื่น ถ้าเราดูนะมันเบรกมาเหมือนกันนะถ้าเราดูมันก็เป็น break bull flag มาเหมือนกันแต่ก็โอเคอันนี้ bull flag แบบแหมมีหลุดลงมาทิ้งทวนนะฮะรอบสุดท้ายอันนี้คือแท่งโควิดเราก็กลับขึ้นมานะครับซึ่งเวลาที่มัน break bull flag ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเปี้ยง ไอ้ที่มันยืดยืดยืดเงี้ยเง่าเงี้ยตรงเนี้ยโอ้โหนี่ไม่น้อยนะเพื่อนคือมันเบรกขึ้นไปก็จริงนะแต่มันไม่ใช่ว่าโอ้โหเบรกปุ๊บแล้วมันจะพังไปอย่างนี้เลยมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะคือเบรกปึ้งบางทีมันอาจจะออกข้างยืดยืดยืดสักพักแล้วค่อยไปต่อก็ได้ถ้าเราดูไอ้ครั้งที่แล้วที่มันเบรกแล้วก็ย่อออกข้างเนี่ยกว่าจะไปนะเพื่อนเจ็ดสิบสองวัน หลังจากที่ break bull flag ขึ้นมานะเจ็ดสิบสองวันกว่าจะไป <laughs> นึกว่านึกว่าไม่ไปแล้วนะครับนะนึกสภาพสองเดือนนะเพื่อนๆถ้าครั้งนี้มันเบรกขึ้นมาแล้ว ก็ทำใจเอาไว้หน่อยแล้วกันมันอาจจะยืดยืดยืดสองเดือนก็ได้เพื่อนๆตอนนี้มันยืดยืดแค่ ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับนะก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงยืดยืดอีกสองเดือนเนี่ยถ้าเราดูนะ ประมาณเท่าไหร่ประมาณสักแบบ โอ้โห ปลายปีเลยเพื่อนๆมกราเลยนะครับสองพันยี่สิบห้าเลยนะฮะ อันนี้คือในกรณีที่มันจะยืดยืดยืด งี่เง่างี่เง่าแบบตอนช่วงต่อปีสองพันยี่สิบยังไงก็เผื่อใจเอาไว้ด้วยแล้วกันแต่ผมก็อยากให้มันไปเลยแหละนะใครๆก็อยากให้มันไปเลยนะแต่เราก็แค่ต้องเต็มตัวเต็มใจเอาไว้หน่อยนะครับและถ้าหากมันเบรกขึ้นไปได้นะครับก็จะเหมือนกับตอนปีสองพันยี่สิบ ตอนปีสองพันยี่สิบสี่ ถ้าเราดูสองพันยี่สิบพัมเป็นแบบนี้นะฮะจากหมื่นหนึ่งไป เจ็ดหมื่น แบบที่บอกนั่นแหละ รอบนี้จะ หกหมื่น ไปเท่าไหร่นะครับนะก็รอดูนะว่าจะเกิด parabolic move หลังจากที่เกิด bull flag แบบนี้หรือไม่ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบ Bitcoin นะครับกับทองคำกันบ้างนะครับนะก็ทำทรง Cup and Handle เหมือนกันนะฮะแต่โอเคละ Bitcoin ใช้ time frame ระดับ week เนาะมันอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับแต่ถ้าทองคำเนี่ย time frame ระดับมันนะที่มัน break Cup and Handle รอบนี้ขึ้นมานะครับถือว่าเป็นโอ้โหเป็นการ break pattern ในรอบแบบสิบปีเพื่อนๆนะสำหรับทองคำนะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันสำหรับแฟนๆทองคำนะครับตอนนี้ไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นต้องรอดูว่า Bitcoin กำลังจะเบรกตามได้หรือไม่นะครับถ้ามันพัมไปแรงๆทองคำเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะเพื่อนๆคือพุ่งแบบชันมากๆนะทองคำนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า Cup and Handle ในระดับ Time Frame Week รอบนี้ของแท้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะ เอส แอนด์ พี ก็ทำ Cup and Handle เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเลยเดี๋ยวว่าไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรนะฮะ หลายๆตัวนะฮะก่อนจะพัมเนี่ยชอบทำ pattern นี้จริงๆ bullish pattern มีหลายหลาย pattern มากๆนะฮะแต่ช่วงนี้รู้สึก Cup and Handle ค่อนข้าง in trend นะครับนะทองคำไปแล้วนะครับเหลือ Bitcoin กำลังตั้งทรงแล้วก็ เอส แอนด์ พี ก็ไปแล้วนะครับนะก็ แม่นะครับนะหวังว่าจะเป็น rally ได้เสียทีสำหรับ Bitcoin สักทีเถอะเพื่อน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ อี ที เอฟ กันสักเล็กน้อยนะครับขออนุญาตขัดเกลาสักหน่อยนะครับนะก็ถือว่าเมื่อวานนี้มี inflow ที่ไม่ค่อยจะดีนะครับเพื่อนๆติดลบไปเจ็ดสิบเก้าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับนะหลังจากที่บวกกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพื่อนๆถ้าเราดู หกเจ็ดวันนะครับเป็นอาทิตย์เลยนะที่มี inflow เข้ามาเยอะมากๆจนส่งผลให้ราคาบิตคอยน์พัมขึ้นมาตามที่เห็นนั่นแหละนะฮะแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะมีแดงๆขึ้นมาแล้วในตอนตอนนี้นะครับนะหลายๆคนก็เริ่มกังวลว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะเกิดการเทมาเรื่อยๆหรือเปล่าสำหรับรายใหญ่ต่างๆนะครับเพราะถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่โอเคแหละช่วงแรกมันเขียวๆอยู่เนาะมีการ inflow มีการซื้อเข้ามาเรื่อยๆพอเริ่มแดงเนี่ยมันก็แดงสักพักเหมือนกันนะเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เขียว แล้วก็แดงเป็นก้อนๆแดงเป็นก้อนๆแต่ก็โอเคแหละบางทีมันอาจจะมีแดงๆแล้วกลับมาเขียวเลยแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ มันอาจจะแดงเป็นก้อนๆแดงเป็นก้อนๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าขายติดต่อกันหลายๆวัน ก็หวังว่ามันจะไม่เปลี่ยนละกันนะฮะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ถ้าเราดูในช่วงสองร้อยกว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างเยอะคือราคาบิตคอยน์ขึ้นแล้วก็โดนเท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 รอบนี้ขึ้น จะโดนเทหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ